สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้หัตถวิถีมณีวิภาจังหวัดศรีสะเกษค่ะมอบเครื่องใช้ไฟฟ้าร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่โรงเรียนมัธยมจุลมณีศรีสะเกษอำเภอกันทรารมซึ่งใช้เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองของอำเภอกันทรารมนางมนวิภาโบจรัสผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้หัตถวิถีมณีวิภาจังหวัดศรีสะเกษได้นำเครื่องซักผ้าหนึ่งถังซัมซุงและกระติกน้ำร้อนสมาร์ทโฮมหนึ่งเครื่องไปมอบให้แก่โรงพยาบาลสนามอำเภอกันทรารมสำหรับใช้ในภารกิจโรงพยาบาลเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้าโดยมีนายแพทย์อดุลโบจรัสผู้อำนวยการโรงพยาบาลกันทรารมเป็นผู้รับมอบสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จากการรายงานของศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สามร้อย รายผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบห้า รายรักษาหายวันนี้ สองร้อยเก้าสิบสอง รายรักษาหายสะสม แปดพันห้าร้อยหกสิบสอง รายเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายรวมเสียชีวิตสะสม สี่สิบ รายยังรักษาอยู่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายค่ะ